อ่ะเบคกี้ทักทายทุกคนก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยก็ยินดีต้อนรับเข้า To Be Queen ค่ะ
อ่าก่อนอื่นเลย Happy Birthday นะคะย้อนหลัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะเตรียมซ้อมโชว์วันนี้
หนักมากค่ะ เพราะ
ได้ข่าวว่ามีรอยฟกช้ำเต็มเลย
ฟกช้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ คือจริงๆ อยากบอกแฟนๆ ว่าเป็นคนที่ช้ำง่ายอยู่แล้วค่ะ แบบโดนอะไรนิดหน่อยก็ช้ำแล้ว so ไม่ต้องเป็นห่วงมาก แต่ว่า <laughs> ก็เยอะอยู่
แต่ว่าหนักหนาอยู่ใช่ไหม
ก็หนักหนาอยู่แล้วก็ไม่ค่อยหายด้วย so ถ้าใครเห็นก็ไม่เป็นไรนะ it's okay มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่ก็มีนิดนึง
เออมันยังไงคะมันถึงได้ต้องมีแบบแผลต้องไปฟกช้ำอะไรขนาดนั้นก่อน
เราอาจจะเป็นคนซุ่มซ่ามด้วยแหละค่ะ <laughs> แบบทำอะไรก็แบบอาจจะไม่ได้ระวังขนาดนั้น แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็เป็นแล้ว
อ่า
แต่จริงๆรอยช้ำที่ทุกคนเห็นมาจากสาเหตุอื่น
อุ๊ย อืม
แต่ว่าขอยังไม่บอก
เอาละ อ่า
ขอยังไม่บอก ขอยังไม่บอกเพราะว่าแบบ
เพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
เป็นการไม่บอกไม่ได้มันก็ถ้าเป็นเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเซอร์ไพรส์
ใช่
อ่า
รู้บนเวทีนี้เลยไหมคะเฉลยบนเวทีนี้เลยไหม
อาจจะ อาจจะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอกค่ะ
ให้จับตารอดู
ใช่ค่ะ
อ่ะความพิเศษค่ะวันนี้
ความพิเศษเหรอคะ
ของ Queen Bee อืม
รู้สึกว่านี้ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้หนูจัดเพลงเยอะมาก มี guest ด้วย แล้วก็ โอ้ มันยิ่งใหญ่หมดเลยอ่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลย เพราะว่าปีนี้เวลาน้อยซ้อมกว่าปีที่แล้วอีก
เวลาน้อยซ้อมเวลาซ้อมน้อย
อ๋อ เวลาซ้อมน้อย กว่าปีที่แล้วอีกค่ะ
อ่า
แต่ว่าทุกนาทีที่หนูมีอะหนูเอาเป็นซ้อมหมดเลยค่ะ
อ่าก็คือตั้งใจมากก็คือขนเพลงมาแบ่บแน่น
ใช ใช่ คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จัก ลองให้แฟนๆเดาดูแล
ๆอ่า
ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
กี่ร้อยเพลง
ร้อยห้าสิบ
โอเค
ร้อยห้าสิบเพลง อยู่ถึงแบบพรุ่งนี้เช้า
อ่า อ่าเรียกว่าวันนี้คือเต็มพลังแน่นอน
เต็มพลังแน่นอนค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร้องเพลงด้วยกัน มาสร้างความทรงจำในวัย ยี่สิบสอง ของหนูด้วยนะ
เป็นยังไงคะวัยยี่สิบสอง
อืม ดีค่ะ แต่ตอนนี้ ตอน โอเค ตอนที่ถึง ยี่สิบสอง ปุ๊บ ก็คือมีแต่ซ้อม ซ้อม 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 เพราะมันเป็นจังหวะที่บินกลับมาจากจีน
อ่า
แล้วก็ only ซ้อมหลังจากนั้นเลย ตอนอยู่จีนก็แอบซ้อมในห้อง ในโรงแรมด้วยค่ะ
แสดงว่าตั้งใจสุดๆเลยวันนี้ความพิเศษ
ตั้งใจค่ะตั้งใจ เรารู้สึกว่าถ้าเรื่องเต้นน่ะ ไม่ได้มั่นใจ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่ก็ ก็ทำเต็มที่ พยายามที่จะแบบให้ทุกคน enjoy มากกว่า
เรียกว่าวันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่แบบว่าเป็นแบบ
อืม
Queen Bee แบบวันเกิดอะไรอย่างงี้บ้าง
ได้เห็นความควีน
อ่า
แน่นอน โชว์แรกคือ หายใจแทนหนูให้หน่อยนะ
เออ
<laughs> ไม่รู้เลยว่าจะหายใจทันได้ไง ใช่แต่ว่า Queen แล้วก็ Diva สุดๆ
อ่าโอ้ยรอแล้ว
yes <laughs>
guest ล่ะคะมีมีมีบอกไปบ้างหรือยังหรือว่ายังไง
ไม่ได้บอกเลย แต่ก็มีแฟนๆเดากันบ้างซึ่งก็ถูกบ้าง
ถูกไหม
ไม่ถูกบ้างเหมือนกัน Guest ก็ยิ่งใหญ่ค่ะ ยิ่งใหญ่มากๆ ก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานด้วยกันน่ะ แบบไม่คิดว่าจะได้มายืนบนเวทีนี้ด้วยกัน แล้วก็อยากให้แฟนๆ คอย cheer up ทุกคนเหมือนกันนะ แล้วก็มาร้องเพลงแล้วก็ enjoy แล้วก็อาจจะได้ฟังอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
อ่า guest กี่คนคะเนี่ย
อันนี้บอกได้ยัง
บอกได้ยัง
<laughs> บอกได้ยังนะยังไม่บอกยังไม่บอก
กรุ๊บกรุ๊บกิ๊บกิ๊บ
ยังไม่บอก
เกินสองร้อยแน่นอน
อาจจะสักสองร้อยห้าสิบ
เออแต่เพลงมีร้อยห้าสิบเนาะแต่ guest สองร้อยห้าสิบ
เออ
อ้าวผิดละ
เออก็มา
<laughs> ไม่ match ไม่
มามาร่วมกันเออลองร่วมกันมีมี
match กันละ ใช่
guest ที่ทุกคนคาดหวังไหมที่คนรอคอยหรือเปล่า
maybe ค่ะ maybe ก็ก็รู้สึกว่าวันนี้เราได้มาทำตามความฝันคอนเสิร์ตของตัวเอง แล้วก็ในวันนี้มี guest ที่อยู่กับเราอะก็รู้สึกว่าเขาก็ support เราตลอดอะก็อยากให้อยู่ตรงนี้เหมือนกันค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นละกัน
อืม
จีบ guest แต่ละคนนานไหมคะ
นานค่ะ เพราะว่าตารางคิวทุกอย่างอะค่ะ ไม่ค่อยจะตรงกันสักคนเลย แต่ก็เหมือนเราหาเวลาให้กันได้ แล้วก็เขาก็อยากมาให้เราก็อย่า
เออ
กลัวมากกลัวจะหลุดแบบมากๆอ่ะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆลองดูจะหลุดไหม
แม่ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็รู้แล้วค่ะ
อ่าอ่ะของขวัญวันเกิดจากพี่ฟรีนได้หรือยัง
ครับ ยังเลยค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเนี้ยทำงานกันแบบหนักกันมาก พี่เขาก็บินเยอะมาก หนูก็บินเยอะมาก so เวลาที่ได้มาเจอกันก็ยังไม่ได้มาเจอกันเลย แต่ก็ได้รับความอวยพรน่ารักน่ารักแล้วก็ happy ค่ะ
คนแรกหรือเปล่าคนแรกหรือเปล่า
ในวันนั้นใช่ไหมคะ ก็ก็คนแรกค่ะ
เที่ยงคืนเป๊ะ
ก็คนแรกแต่ก็มีครอบครัวด้วยมีแฟนๆด้วย เพราะว่าเพราะว่าจะเป็นคนตื่นเต้นมากเวลาแบบเที่ยงคืนใครจะมา hap บ้างเงี้ยเหมือนเราเขาดาวอ่ะ
อ่า
ใช่ก็ทุกคนน่ารักมากแล้วก็ได้อ่านแฮชแท็กที่ทุกคนเขียนคำอวยพรก็ขอบคุณมากๆเลยนะ
เป็นไงบ้างถือว่าแบบว่าเหมือนพี่ฟรีนเขามีทั้งรูปทั้งคลิปทั้งอะไรแบบโอ้เต็มเลยเออ
อ๋อ น่ารักค่ะน่ารักก็ทุกปีก็จะมีแบบคลิปน่ารักน่ารักพี่เขาตัดคลิปเก่ง เราตัดไม่ค่อยเก่ง แต่เราเราก็พยายามอยู่นะ เราพยายามตัดอยู่ แต่ว่าน่ารักค่ะ
อืมก็เรียกว่าเที่ยงคืนปุ๊บก็คือไทม์ไลน์แตกเลยเออ
<laughs> ตลกอยู่ค่ะเหมือนทุกคนรอสิ่งนี้
ใช่ทุกคนเขาเหมือนทุกคนบอกว่าอะไรนะข้ามวันข้ามคืนสองสามคืนรอคอย moment นี้เออ
อ๋อจริงปะ รออะไรกันอ่ะทุกคน
อ้าวทุกคนก็อยากเห็น moment น่ารักไง
เห็นอะไรอ่ะ
เออเห็นไหมแล้วเห็นไหม
ก็เห็นอะไรที่เคยเห็นอยู่แล้วเปล่า
<chuckles> อ่ะเดี๋ยวรอดู
ค่ะ
ว่าแฟนๆตื่นเต้นอะไรกัน
อืม
อ่ะแต่เห็นอ่าที่ที่ที่หนูเล่นฟิลเตอร์ใช่ป่ะแล้วมีเป็น
อ๋อ
เล่นไปเล่นมาที่เลือกเออแล้วเป็นชื่อพี่ฟรีน
คือ คือวันนั้นเป็น feel แบบว่าเราอยู่ต่างประเทศ แล้วก็นั่งในรถแบบ traffic jam หน่อยๆ ค่ะ อะไรเล่น TikTok content กันเออเล่นเฉยก็เป็นพี่ฟรีนเฉยก็ เอ้า
เออ
ตกใจตกใจค่ะ แต่ก็น่ารักค่ะ
เอออันนี้อะไรลิขิต
อะไรนะคะ
อะไรลิขิต
ลิขิต
ลิขิตแปลว่าอะไร <laughs> เหมือนพรหม
ลิขิตแปลว่าอะไรคะ
อะไรเออ
ลิขิตอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ค่ะ
แต่ก็แบบว่าเราวันนั้นตกใจแบบอ้าวเป็นพี่ฟรีนอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจตกใจทั้งรถเลยค่ะ
<laughs> เออก็เรียกว่าเป็น moment น่ารักอีกหนึ่งอัน
น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ
อ่าอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวมีไปเอ่อวันเกิดที่
น้าหนิงใช่ไหมคะ
ร้านเออใช่
ตื่นเต้น ตื่นเต้นอีกแล้ว มันรู้สึกว่าทุกครั้งมีอะไรที่ตื่นเต้น ก็จะมีอะไรที่ตื่นเต้นขึ้นไปอีกเหมือนกัน แบบว่าหนูก็จะได้ยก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  To be Queen ที่น้าหนิง ก็เป็นครั้งแรกที่ได้แบบเหมือนได้ perform ให้แบบแม่จีนได้เห็นใช่แบบมันเคยมีหลายครั้งแล้วที่จะไปหาแต่มันก็เหมือนมี
อ่า
something ที่โอ้ไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้ก็จะไปหาแล้วนะ ไปหาได้แล้วนะ ก็มาหากันเยอะๆนะ แต่วันนี้อยู่ที่ To be Queen Bangkok ก่อน
อ่า
เอออ่ะวันนี้แฟนๆแม่จีนที่มาไม่ได้ก็สามารถดู live stream
ใช่ ดู live streaming ได้ค่ะ ก็ซื้อบัตรได้นะคะ แปดร้อยห้าสิบ ที่ Thai Ticket Major ค่ะ
อืมนอกจากนั้นแล้ว นอกจากสตรีมมิ่งแล้วมันมีของ merchandise ขาย
Yes
ข้างหน้าด้วย
มีสิ่งหนึ่ง ตรงนี้
อ่าเออ
เอ้
ตรงนั้นคือ
ยต้องยกขึ้นอีกนิดนึงละโอเค
ตรงนี้
เออ เออ
ก็เป็น To be Queen ค่ะ เป็นหนูเองก็เป็น merchandise ที่หนูรู้สึกว่าน่ารักมาก
อ่า
เพราะว่าเอามาแบบแขวนกับ
โชว์อีกนิดนึง
โทรศัพท์ได้ค่ะ
เออน่ารัก
ย่อน่ารักเนาะ
น่ารักน่ารัก
ใช่ ทุกคนต้องมีแล้วค่ะ
หนูออกแบบเองเปล่าหรือว่ายังไง
อันนี้อ๋อก็เป็นคนช่วยด้วยค่ะ จริงๆลุคทุกอย่างก็รู้สึกว่าเราพยายามพยายามคุมธีมให้อยู่ใน Queen หมดเลย ถ้าทุกคนเห็น photobook ก็ยังจะเห็นความแบบ Goddess ความ Princess ความ Warrior คือพยายามไม่หลุดจากตรงนั้น วันนี้ก็ก็จะเห็นความ Warrior ความ Princess ความหยุดพูดดีกว่า เพราะว่าไปไกลแล้ว
กดกดหลุด spoil กดหลุด spoil
Yes เพราะอีกไม่นานแล้วนะ อีกแบบเวลาผ่านไปไวเหมือนกัน
อืมอ่ะงั้นสุดท้ายแล้วกันค่ะว่าขอแบบว่าสามคำสำหรับว่าสำหรับวันนี้หน่อยเออสามคำของเบคกี้สำหรับงานวันนี้
ครับ สามคำเหรอ โอ้ ลุกเป็นไฟ
อู
ลุกเป็น้ไฟ
เก๋มาก
ใช่ค่ะก็
อ่าเดี๋ยวรอ
หวังว่าทุกคน enjoy นะคะ
อ่างั้นฝากถึง
โอเค
inter fan นิดนึงด้วยค่ะ
อ่ะ inter fan ด้วยลูก
ได้เลยค่ะ ก็ Hi Interfans, um, today is To Be Queen. I hope you're excited as I am because I worked really, really hard. I don't know if it'll be a hundred percent perfect, but I'll definitely do my best. Don't worry if you can't come, there's live streaming where you can support, and also on X you'll definitely see stuff. And if you're here, let's enjoy To Be Queen together. Let's make some noise, sing songs, and have some fun. Yeah.
และนี่คือ Queen Bee ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ